สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 13 ธันวาคม 2023 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 65 จากเมื่อวานนี้ 67 ค่ำคืนนี้ตี 2เวลาไทย ศึกวันทรงชัย รายงานการประชุม FOMC ตี 2ครึ่งเวลาไทย เฟด chairman ลุงเจริญออกแถลง และจะเป็นการแถลงครั้งสุดท้ายของปี 2023 นะเราจะไม่เห็นลุงเจริญอีก จนกระทั่งรอบต่อไป FOMC 31 มกราคมปี 2024 เพราะนั้นอย่างที่ผมเคยเรียนค่ำคืนนี้สำคัญมาก ค่ำคืนนี้จะเป็นการที่เฟดเนี่ยอัปเดต Economic Projections ของปี 2024 นะพูดภาษาชาวบ้านคือค่ำคืนนี้เราจะพอรู้คร่าวๆว่า 2024 เนี่ยจะหมู่หรือจ่านะครับ สิ่งที่ตลาดฟันธงได้วันนี้คือตัวเลข CPI ที่ออกเมื่อคืนนะตัวเลข CPI ที่ออกเมื่อคืนเนี่ยการันตีว่าเฟดไม่น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยคืนนี้นะแทบจะไม่ต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยเลยนะก่อนที่ตัวเลข CPI ออกเนี่ย 97% มองว่าเฟดไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ย หลังจาก CPI ออกเมื่อคืน 97.9% มองว่าเฟดไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ส่วนตัวเลข CPI เมื่อคืนนี้ถามว่าดีไหมออกมาโดยรวมเนี่ยถือว่ากลางๆค่อนข้างไม่ดีนะครับ ตัวเลข headline CPI ที่ออกเมื่อคืนเป็นของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ของเดือนตุลาคมที่ออกพฤศจิกายนเนี่ยออกมาที่ 3.2% ของเมื่อคืนออกที่ 3.1% นะครับถือว่าเป็นขาลง year over year แต่เดือนชนเดือนเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรพัฒนาเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขที่เฟดจับตาคือตัวเลข Core CPI นะครับ Core CPI รอบที่แล้วอยู่ที่ 4% รอบนี้ก็ออกที่ 4% Core CPI ที่ไม่รวมอาหารและพลังงาน เฟดย้ำแล้วย้ำอีก ผมต้องการเห็น 2% ในชาตินี้นะครับ แต่เมื่อคืนออกที่ 4% หมายความว่าการเดินทางในการต่อสู้วิกฤตเงินเฟ้อยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับ 4 หมวดหมู่หลักๆที่เฟดจับตาและตลาดจับตาแน่นอนอาหารพลังงานบริการที่อยู่อาศัยและค่าเช่านะครับ Food Inflation Energy Inflation Services และ Shelter Inflation ราคา Food Inflation ปีต่อปีขึ้นมา 2.9% นะครับ ราคาพลังงานโดยรวมเนี่ยลดลงมา 5.4% เฉพาะราคาน้ำมันนะครับลดลงมา 8.9% แต่ราคาค่าบริการ Service Inflation อยู่ที่ 5.5% ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ดีนะครับ 5.5 เป็นตัวเลขที่สูงแถมไม่ได้พัฒนาเลยรอบที่แล้วก็ 5.5 นะครับเฟดย้ำแล้วย้ำอีกเช่นกันแกบอก Service Inflation เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจับตาและมันยากมากที่จะเอา Service Inflation ลงนะครับปรากฏมันก็ไม่ลงจริงๆนะ ส่วนราคาที่อยู่อาศัยค่าเช่าบ้าน Shelter Inflation เนี่ยขึ้นมา 6.5% ถือว่าเป็นขาลงนิดนึง แต่โดยรวมถือว่ายังสูงอยู่ นะครับ เมื่อคืนเนี่ยพูดได้เลยว่าเดชะบุญนะเดชะบุญที่ ราคาพลังงานโดยรวมราคาน้ำมันมันลงมานะเพราะ ไอตัว Shelter Inflation 6.5%เนี่ยมันยังสูงอยู่ ถ้าเมื่อคืนราคาพลังงานขึ้นเนี่ย หลายคนพอร์ตแตกแน่นอน หลายคนคือความที่ ราคาของพลังงานลงมาเนี่ยมัน ดึง overall CPI ตัวเลข CPI ลงมา มันเลยเหมือนกับมาพยุงตัวเลข CPI ทั้งหมดนะถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ทีนี้ ถามว่ากาวบนตลาดมีไหมกาวบนตลาดมีนะครับ เสียงบนตลาดสถาบันการเงินใหญ่ๆ นักวิเคราะห์นักวิชาการเนี่ย หลายคนมองว่า Fed Funds Rate ตอนนี้ที่ 5.5%เนี่ยถือว่าสูงสุดแล้ว ถือว่าพีคสุดแล้วนะครับ สิ่งเดียวที่เฟดทำได้คือการปรับลดดอกเบี้ย นะครับ ทีนี้แน่นอนคืนนี้เฟดออกมาแถลง ลุงเจริญไม่ออกมาพูดแน่นอนว่า พวกเราปีหน้าลุงจะปรับลดดอกเบี้ยนะ ทุกคนเตรียมตัวรวย แกไม่พูดแน่นอน เพราะถ้าแกพูดเนี่ย เกิด CPI เดือนมกราคม มันออกมาพุ่งอีกครั้งเนี่ย ลุงเจริญ เสียโดสแน่นอน เสียสุนัขแน่นอนนะครับ หลายคนมองว่าโปรโตคอลของเฟด pattern ของเฟดเนี่ย มันเข้าทางว่าเฟดน่าจะกำลังลดดอกเบี้ยกำลัง pivot นะเฟดเริ่มจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงๆ 0.75% 0.75% มาลดลงมา 0.5% ลงมาเหลือ 0.25% นะ 0.25 ปุ๊บ เฟดมีกระโดดข้าม มีรอบนี้ 0.25 รอบต่อไปไม่ขึ้น รอบต่อไป 0.25 ตลาดมองว่า step ต่อไปเนี่ยคือการปรับลดดอกเบี้ย pause ก่อนนะ pause นานๆคืออาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลยรอบนี้ไปจนกระทั่ง มีนาคม แล้วหลังจากนั้นก็ลดดอกเบี้ย นั่นคือสิ่งที่ตลาดจับตานะครับ นักวิเคราะห์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบางคนมองว่าเฟด อาจจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยเดือนมีนาคม 2024 นะครับ บางคนมองว่าอาจจะไปลดดอกเบี้ยตอนไตรมาส 3 2024 บางคนมองว่า อาจจะลดดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีหน้า บางคนบอก 3 ครั้ง บางสื่อข่าวบอก 4 ครั้ง ทั้งหมดคือการคาดเดา ทั้งหมดคือการวิเคราะห์ แต่ค่ำคืนนี้เนี่ย เราจะได้สัญญาณคร่าวๆ ไม่มากก็น้อยจากเฟดว่าปีหน้า จะลดหรือจะลดกี่ครั้งนะครับ ทีนี้ไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์และสิ่งที่ผมจับตานะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ย ถ้าลุงเจริญส่งสัญญาณว่า Fed Funds Rate ที่ 5.5% สูงพอแล้ว สมมุติมีนักข่าวถามว่า ท่านครับ ไอ้ Fed Fund Rate 5.5 เนี่ย สูงพอหรือยัง ถ้าลุงบอกดูแล้วมันน่าจะสูงพอแล้วเนี่ย ทันทีทันใดส่วนตัวและส่วนตัวเท่านั้น ผมตั้งฟิวเจอร์ทันที 7x นะครับ ถ้าแกบอกว่า พีคสุดแล้วที่ 5.5% เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นแท่งเขียว8เมตร16เมตรค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าลุงเจริญบอก 5.5% อาจจะยังไม่สูงพอผมขอดู Data ก่อน ผมอาจจะต้องวางแนวทางในการต่อสู้วิกฤตเงินเฟ้อเราอาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยถ้าแกพูดอย่างนี้เพื่อนๆยาหอมยาดมยาลมยาหม่อง1669อาจต้องได้ใช้นะครับเพราะนั้น สายซิ่งจับตาไปด้วยกันนะครับสาย VI สาย DCA นอนหลับฝันดีให้สบายนะครับแต่ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สำคัญเป็น FOMC สุดท้ายของปี 2023 ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม